มีวินัยว่าเวลาไหนเวลาเล่นเวลาไหนเวลาเรียนค่ะ
นี่ประนอม เรื่องนี้นี่มันไม่ใช่หน้าที่ของเธอเลยนะถ้าเธอเห็นว่าครูชัยวัฒน์ได้ทำงานบกพร่องเธอต้องมาแจ้งฉันไม่ใช่รีบแจ้งไปฟ้องพี่ออนแบบนี้
ผมไม่ได้ทำหน้าที่บกพร่องเลยนะครับ ผมทำตามที่คุณพันออนสั่งทุกอย่างเลยนะครับคือปล่อยให้คุณพันสอนเนี่ยใช้ชีวิตอย่างอิสระอย่าไปบีบบังคับแกมากเพราะว่าจะเป็นการจำกัดจินตนาการของเด็กได้นะครับ
จริงเหรอพี่
ใช่ พี่สั่งให้ครูชัยทำอย่างนั้น
แต่ก็ไม่ควรปล่อยคุณพันสอนมากเกินไปนะคะ เข้มงวดเรื่องเรียนหน่อยก็ดีนะคะเพราะตอนนี้ภาษาไทยผสมกันคำไม่ง่ายเนี่ยคุณพันสอนยังอ่านไม่ออกเลยค่ะ เพราะครูชัย ปล่อยให้คุณพันสอนสร้างจินตนาการไปกับเกม PlayStation รุ่นใหม่ค่ะ
เอาอย่างนี้ ถ้างั้นก็ต่อไปนี้ฝากครูชัยด้วยกันแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดมีการสอบวัดผลมาคราวหน้าแล้วพันสอนสอบไม่ผ่านเนี่ยพันสอนคงเสียใจแย่เลย
ครับ
<laughs> ขอบใจเธอด้วยนะประนอมที่ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ เอาละเดี๋ยวฉันต้องไปทำงานต่อไปแล้วนะ พี่นะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
คุณพรพันธ์ครับผมไม่ได้ปล่อยปละละเลยคุณพันสอนอย่างที่ประนอมกล่าวหาเลยนะครับ คือหัวหน้าคนใช้อย่างประนอมนี่ไม่มีวันเข้าใจการเรียนการสอนของผมหรอกครับการสอนของผมใช้แนวคิดแบบ child center ครับเราให้ความสำคัญกับเด็กเป็นอันดับแรกเลยนะครับอธิบายไปคนจบม.6 อย่างประนอมไม่มีวันเข้าใจหรอกครับ
ครูชัยไม่ผิดสังเกตหรือไงว่าประนอมเนี่ยพูดจาฉลาดเกินกว่าที่จะจบม.6 และอีกอย่างหนึ่งนะแม่บ้านอย่างประนอมเนี่ยก็ไม่น่าจะรู้จักไอ้การเรียนการสอนแบบโฮมสคูลด้วยซ้ำไป
โธ่ คุณพรพันธ์ครับผมว่าเราเนี่ยอย่าไปให้ราคากับคำพูดของคนใช้อย่างประนอมเลยนะครับไม่ต้องจบม.6 หรอกครับจบป.6 ก็ยังพูดได้เลยครับใช้อินเทอร์เน็ตครับ search หาข้อมูลนู่นนี่นั่นแล้วก็มาพูดรวมๆกันมันก็ฟังดูดีแล้วครับสมัยนี้เนี่ยคนเรามีความรู้แบบลวงๆทางนั้นแหละครับ
ถึงประนอมเนี่ยจะจบม.6 หรือป.6 เนี่ยมันก็ไม่สำคัญหรอก แต่ที่สำคัญคือ ฉันสงสัยว่า ผู้หญิงสวยๆหน้าตาฉลาดฉลาดอย่างนี้ จะมาเป็นแม่บ้าน ชื่อประนอมบุญเสริม จริงๆเหรอ ห้องสะอาดเรียบร้อยดีแสดงว่าเป็นคนมีระเบียบ ใช้ได้ หนังสือท่องเที่ยวเชียงราย เอามาทำไม หนังสือภาษาอังกฤษ จะมาทำไม แปลกๆ
คุณพรพันธ์
เดี๋ยว
เดี๋ยวน้ำเก็บ คุณพรพันธ์จะใช้อะไรนอมเหรอคะ
ฉัน ไม่มี ฉันใช้อะไรเธอไม่มี
แล้วคุณพรพันธ์เข้ามาในห้องนอนทำไมคะ
ฉันก็เข้ามา สำรวจความเรียบร้อยในห้องของเธอละสิ นี่รู้ไว้นะ ว่าฉันเนี่ยสามารถเข้านอกออกในได้ทุกห้อง แล้วถ้าเกิดว่ามีใครบางคนพยายามปิดบังซ่อนเร้นอะไรอยู่แล้วก็ รับรองว่าไม่รอดสายตาฉันไปแน่ ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ
นี่ฉันมนชิติมัน เธอคงอยู่ที่นี่ได้อีกไม่นานล่ะ
เดี๋ยวกินครับ
ขอบใจ
ขอทานอาหารเช้าด้วยคนสิคะ
ไม่เห็นต้องขอเลย นี่ก็เหมือนบ้านคุณอยู่แล้วนี่ ลุงอาจ
ครับ
ขออาหารเช้าเพิ่มอีกที่นะ
อ๋อได้ครับคุณชาย
แล้วนี่พาดไปไหนคะเนี่ยยังไม่ตื่นเหรอคะ
อ๋อออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้ามืดแล้วล่ะครับ
ไปไหน
เห็นบอกว่าจะไปทำกิจกรรมชมรมอะไรเนี่ยครับ
กิจกรรมอะไร ชมรมอะไร วันๆเห็นมันมั่วสุมอยู่กับวงดนตรีของมัน ถามว่าไปไหน มันก็บอกว่าไปซ้อมดนตรีบ้านเพื่อน มันคงทำอย่างอื่นไม่เป็นหรอก
พาดอาจจะมีอะไรดีๆอย่างที่ทัดคาดไม่ถึงก็ได้นะ
ผมรู้ ว่าจะตามมันได้ที่ไหน
ถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ แม้จะสิ้นดวงจันทร์ใช้ไร ไม่เป็นไรเพราะฉันมีเธอ ฟ้าจะมืดจะมัวช่างฟ้า ขอแค่มีสายตาหวานละเมอ แม้จะสิ้นแผ่นดินนะ ให้ได้เจอยิ้มเธอชื่นใจ ไม่ได้ชิด ก็ขอเพียงได้ชม ไม่ได้สมไม่เห็นแค่อะไร ขอให้ได้รักรักรัก รักรัก
คุณผู้หญิงคะ
เธอเข้าไว้ ไม่เช่นนั้นใจฉันคงหลุดลอย ถึงโลก
จ๊ะว่าไง
นอมจะขออนุญาตออกไปข้างนอกได้ไหมคะ
อะไรนะ
ขอโทษนะคะ
อ๋อ ลืมไปจ้ะเอาว่ายังไง
นอมจะขออนุญาตออกไปข้างนอกได้ไหมคะคือว่า นอมลืมไปซื้อ
อ๋อกลับไปเลยจ้ะไปไหนก็ไป
ขอให้ได้รักรักรัก รักรักเธอเข้าไว้ ไม่เช่นนั้นใจฉันคงหลุดลอย
ทัดคะ พาดไม่ได้มาที่นี่หรอกค่ะ
เมื่อวานในภาคมันจะมาส่งลูกสาวคุณพันอ่อน วันนี้มันอาจจะมารับกันก็ได้ จีบเป็นใหม่ๆก็แบบนี้แหละ ต้องเช้าถึงเย็นถึง
และที่เวลาตอนเราจีบกันใหม่ๆไม่เห็นทัดทำกับนิชาอย่างนี้บ้างเลยมีแต่นิชาต้องมาหาตลอดไม่งั้นก็ไม่ได้เห็นหน้า
ก็คุณเป็นฝ่ายจีบผม คุณก็ต้องหาผมสิ
ทัดนะทำไมพูดอย่างนี้อ่ะพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วจริงไหมล่ะ
ทัด นิชาอยากให้ทัดเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ ทำตัวตามสบายขำๆบ้าง
แม่บ้านประนอม
เดี๋ยวทัดจะไปไหนแล้วนั่นใครอ่ะ
จีบแม่บ้านตัวแสบ ไม่มีวันหลังสำหรับเธออีกต่อไปแล้วประนอม
คุณชายแวมไพร์
ไปแล้ว